มะเร็งถ้าไม่อยากตายไวฟังคลิปนี้ สวัสดีครับหมอซัน spiritual ครับวันนี้ครับบอกก่อนเลยครับว่าหมอซันไม่ได้จะมาแช่งคุณนะครับไม่ได้จะมาว่าคุณนะครับไม่ได้บอกคุณจะต้องตายนะครับแต่หมอซันมี story บางอย่างมาอธิบายคุณฟังว่าจริงๆแล้วบางครั้งครับการที่คุณป่วยการที่คุณเป็นมะเร็งครับ คุณอาจจะต้องเสียชีวิตไวเพราะเหตุผลนี้อ่ะคุณฟังดีๆครับเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับของต่างประเทศครับ Discovery Health Channel ครับได้ทำงานเอ่อได้สัมภาษณ์ครับพบว่าอะไรครับมีคนไข้ชื่อหนึ่งชื่อว่าแชมครับเพราะวันนี้เป็นพนักงานขายรองเท้าไปเกษียณนี่คือเรื่องจริงนะผมเอามา story จริงเลยนะของต่างประเทศครับคนไข้คนนี้เขาป่วยเป็นโรคเป็นโรคหลอดอาหารครับซึ่งในขณะนั้นนะในปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ครับในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดสี่โรคนี้ครับถ้าคุณหมอบอกว่าคุณเป็นป่วยมะเร็งหลอดอาหารสิ่งที่เกิดขึ้นครับแพทย์จะต้องตายสถานเดียวเท่านั้นนะฮะนะตอนนั้นเขาก็เลยรักษาครับแต่แพทย์ก็รู้ว่าทุกคนรู้ว่าเดี๋ยวยังไงโรคมะเร็งเห็นก็ต้องกลับมาอีก โรคคนที่เป็นมะเร็งหลอดอาหารสักพักเดี๋ยวก็ถึงแม้จะรักษาดียังไงเดี๋ยวก็ต้องตายแล้วก็ต้องตายไวแน่นอนปรากฏว่าครับคนไข้คนนี้ครับ คนไข้คนนี้ครับเสียชีวิตครับเพียง สองถึงสาม สัปดาห์หลังจากที่คุณหมอบอกว่าคนไข้คนนี้เป็นมะเร็งนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ แต่อะไรฮะ สิ่งที่แปลกแล้ววันนี้นี่คือเรื่องจริงนะ เรื่องแปลกที่เกิดขึ้นครับหมอครับได้ทำการไปชันสูตรพลิกศพครับหรือที่คุณรู้สึกว่าเป็นนิติเวชนะครับไปเปิดเปิดดูว่ามะเร็งไปแพร่ไปตรงไหนบ้างปรากฏว่าหลังจากพบชันสูตรพลิกศพเพราะว่าเนื้อร้ายครับของเขามีแค่นิดเดียวครับและไม่ไม่มีทางที่เนื้อร้ายอันนี้จะไปทำให้เขามีเสียชีวิตได้พบว่าอะไรครับแพทย์พบเนื้อร้ายเพียง สองถึงสาม จุดในตับและอีกหนึ่งจุดในปอดแต่ไม่พบคุณฟังผมนะ แต่ไม่พบรอยโรคที่หลอดอาหาร นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ คำถามครับทำไมคนไข้คนนี้ถึงเสียชีวิตได้ครับ คุณเก็ตตามที่ผมบอกปะ คุณฟังผมนะ อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่น สิ่งที่เกิดขึ้นนักวิทยาศาสตร์หรือหมอครับได้ทำงานวิจัยแล้วพบว่าจริงๆแล้วคนไข้คนนี้อาจจะไม่ได้เสียชีวิตเพราะมะเร็งครับ แต่เขาอาจจะเสียชีวิตเพราะอะไรบางอย่าง ทุกคนฟังผมนะนี่คือวิทยาศาสตร์ผมเอามาจากของดอกเตอร์บุชตันที่ทำเขาไปทำทำวิจัยเขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณรับทราบข่าวสารครับจากเรื่องหลายๆที่บอกคุณเป็นแล้วคุณจะต้องไม่ดีสิ่งที่เกิดขึ้นผมถามว่าแล้วคุณบอกว่าคุณหมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งครั้งแรกที่คุณคุณหมอบอกคุณคุณรู้สึกไงครับ เสียใจท้อแท้เมื่อไหร่ฉันจะฉันจะอยู่ได้อีกเมื่อไหร่ฉันจะเป็นอะไรไหมแล้วจะเกิดอะไรขึ้นชีวิตฉันไหม คุณเริ่มคิดต่างๆนานาซึ่งเป็นภาพลบถูกต้องไหมครับ ในที่คุณกำลังคุณคิดสิ่งนั้นเกิดขึ้นครับร่างกายจะเริ่มหลั่งสารเคมีครับ สมองจะมีการคุยกันด้วย neurotransmitter ครับนะพอคุณคิดเริ่มรู้สึกไม่ดีพอคุณคิดเริ่มคิดไม่ดีครับสิ่งที่เกิดขึ้นคุณรู้สึกไม่ดีถูกต้องไหมฮะคุณรู้สึกดาวคุณรู้สึกแย่ชีวิตฉันจะเป็นยังไงต่อไป ผมว่าไม่ต่างจากแชมฮะแชมผมว่าเขาก็ต้องคิดแบบนี้เหมือนกันครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอคุณรู้สึกแย่ครับสารเคมีต่างๆเหล่านี้มันจะไปเปิดการทำงานทำให้คุณรู้สึกอ่ะคุณลองสังเกตนะเวลาแบบว่าแบบนึงคุณจะเบื่ออาหารคุณจะกินข้าวไม่ได้คุณจะท้องอืดท้องเฟ้อคุณจะนอนไม่หลับเห็นไหมมันรบกวนทุกระบบในร่างกายของคนของคุณเลยถูกต้องไหมฮะ แน่นอนฮะนี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งทำให้แซมเสียชีวิตก่อนเวลาควรเพียง สองถึงสาม สัปดาห์แล้วเขาไม่ได้เสียชีวิตเพราะมะเร็งครับไม่ได้เป็นมะเร็งกับหลอดอาหารก็เป็นแค่เป็น พบก้อนเนื้อที่ที่ตับคุณนึกภาพปะ เพราะฉะนั้นฮะในคลิปนี้หมอซันจะบอกคุณว่า คุณฟังให้ดีนะ พอคุณสารเคมีในร่างกายออกมาเป็นแนว negative สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะไปเปิดยีนในร่างกายของคุณที่เป็นลักษณะของแย่ลงแล้วภูมิคุ้มกันคุณจะต่ำลงคุณจะรู้สึกกินข้าวไม่ได้อาหารไม่ย่อยนอนไม่หลับ ประเด็นก็คือว่า ประเด็นก็คือว่า บางครั้งครับจริงๆถ้าคนแซมไม่รู้อาจจะดีกว่าผมพูดถูกต้องไหมเขาอาจจะมีชีวิตรอดอย่างนี้ก็ได้ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นครับการที่คุณ จะไปไวหรืออาจจะตายเร็วอาจจะเป็นเพราะจิตใจของคุณหรือเปล่า คุณเคยได้ยินไหมจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆแต่คนไม่ค่อยให้ความสนใจฮะ พอคุณรู้สึกดาวรู้สึกแย่ ระบบสารเคมีในสมองระบบประสาทระบบฮอร์โมนมันจะเป็นในแนว negative หมดเลยพอ negative หมดเลยสิ่งนี้แหละครับมันจะไปเปิดยีนที่ทำให้เกิดโรคของคุณนี่คือวิทยาศาสตร์ confirm นะเพราะฉะนั้นวันนี้จะดีกว่าไหมถ้าคุณตั้งสติ โอเคคุณรู้อยู่คุณมาฟังคลิปนี้คุณอาจจะเป็นมะเร็ง คุณรู้อยู่ว่าคุณเป็นหน้าที่ของคุณทำรักษาให้ดีขึ้นคุณคิดใหม่ว่าเออเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวฉันต้อง happy เดี๋ยวต้องมีความสุข นึกภาพปะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันก็หายคุณไปหาหลักฐานที่คนหายเฮ้ยใช่ฉันเป็นมะเร็งอยู่แล้วคนที่เป็นเหมือนฉันเขาหายมีคนไหนหายคุณไม่ต้องเสพหลักฐานที่ไม่หาย นึกภาพปะครับทุกคน แล้วคุณรักษาด้วยวิธีการที่ถูกต้องตามที่หมอคุณนั่นแหละครับแนะนำนี่คือเคล็ดลับสำคัญที่ผมอธิบายอย่างละเอียดในคอร์สนั่งสมาธิรักษาโรคว่าจริงๆแล้วมันสำคัญมากคือเรื่องของจิตใจของคุณเรื่องสมองของคุณเรื่องความคิดของคุณเรื่องความรู้สึกของคุณบางครั้งคุณอาจจะไม่สบายหรืออาจจะรู้สึกแย่เพราะเรื่องของความคิดของคุณไม่ได้เกี่ยวกับโรคของคุณเลย โอเคไหมครับ ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อยแล้วใครสนใจคอร์สนั่งสมาธิรักษาโรคที่หมอซันออกมาทำและช่วยคนเยอะมากๆแล้วตอนนี้คือแบบมีคนเรียนแล้วคนแบบหลายๆคนเอาวิธีการนั่งสมาธิของหมอซันไปจับสติฮะคุณเอาสติมาจับคุณรู้ระลึกระลึกทันความคิดคุณระลึกทันความรู้สึกคุณ คุณรอดฮะคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆครับและมีหลายคนหลักส่งหลักฐานมาเยอะมากๆแล้ว ใครสนใจก็ทักไปที่ ดี อาร์ เอส ยู สำหรับวันนี้ หมอซัน spiritual สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันด้วยนะครับสวัสดีครับ